ปุ้ย
จ้ะ
มันเป็นลมได้เย็นดี
จังว่านี่ล่ะพ่อ <laughs> กำลังเหลียวเบิ่ง สวัสดีค่ะพี่น้องถึงงานแล้ว
มีอะไรลูก
อือฮึ
ไปพักสเต็กกันเหรอ
สตึก
ไปทางยันไปท่าตูมอยู่ผู้ที่ GPS มาให้มาเสียเนี่ย
นั่นล่ะพ่อ ปุ้ยเช็คท่าตูมแล้วมัน30กว่าโลไหมพ่ออยู่นี่มัน20กว่าโล
อยู่นี่ก็มีเด้รีสอร์ทดีพร้อม
บ่
แม่นเพราะว่าตรงนี้มันเป็นที่ท่องเที่ยวไปหลายเบิ่งสร้างบ่เห็นแล้วบ่
ใช่ไหม ในแมปมันบ่ขึ้น
สร้างงามๆถ้าเลยประตูเข้าไปลูกเดี๋ยวไปแวะเบิ่งสร้างก่อน สร้างเขาเขียน
เปิดประตูให้ลูกเนี่ยมันเสียวโบ
ลายใส่โตมันบักงาม
มีบ่มีสั่งบ่อยู่ในหั้นพ่อ
มีแหละเนาะ
อุ้ย เปิดโบให้ลูกเนี่ย
เดี๋ยวพาอีหลายเบิ่งสร้าง
เปิดโบอะไร
โบอยู่ในรถโบซุ่มกับโบอยู่กัน
ถุงนี้บ่นี่
ยังเย็กเอายังเย็ก
ถุงไหนถุงซุ่ม
เนี่ย
งานนี้เป็นงานอะไรบวชหน้าช้างเมื่อวานนี่สร้างร้อยเสือกไหม
บวชนาคช้าง
เออ บวชนาคช้างไหม
หมายถึงอิหยังพ่อ
ก็สร้างบวชที่
อ๋อสร้างบวช อ๋อเหรอ
นาคบ่เห็นบวชนาคช้างโอ้มันเป็นสร้างบวชไหม คือว่านาคช้างเดี๋ยวนี้มีแต่ครูบาเนี่ยเต็ม
เป็นประเพณีเพิ่นเหรอวะ
สองเครื่องเลย
หนักบ่ล่ะเฒ่า ยังหลายถุงหลายนั่น โอ้ทางหลังมันทุ่งนาตัวนี้
อ๋อมันต้องเขาทั้งใด
เดี๋ยวนะหารถบัส เดี๋ยวไปเบิ่งสร้างก่อน ไปดูช้างก่อน
วันนี้รถจอดข้างทางนะคะ โอ้
โอ้ยเมื่อกี้นี่เกิด
ก็สวยเหรอ
รถติด ติดอยู่นี่แหละรถบัสเนาะมารถบัสวิ่งเข้ามานี่ รถบัสวิ่งเข้ามาได้
รถเด้อ ถ้ารถจอดสองข้างทางนี่หลบกันบ่ได้เด้อ มีไอติมหิว <laughs> จักถุงอิหยังแหน่
จักแล้ว
ลบกันบ่ได้แล้วรถ หลบกันไม่ได้แล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับลบลง แต่แม่สวัสดีครับ สนิมติดว่ะ ถ้าบอกนะ
อันเฮ็ดอันที่แขนมันน่ะแม่
มันเปียก มันเข้าสนิมเลย มันเปียก ต้องหาเปียก
มันเป็นเหล็ก แขนนั่นเครื่องประดับนะมันเป็นเหล็กประดิษฐ์ ถึงน้ำมันแช่น้ำมันก็เป็นสนิมสนิมติดสุดเบิด เละเทะเบิดฝนตกร่างแตก
ว่าแม่ย่างมายกมือย่อแล้วทักแพงโพมาเอ้า
ได้เต้นได้เต้นเอาใส่
อ่ะสวัสดีครับลูก
ใต้อัน
ไปย่างลูกย่าง
อันนั้นน่ะแม่ยายติ๋มเสีย
มันหนักมันหนัก
อยู่ข้างกันเลย
ขาวๆนี่ อ่ะพ่อย
อันนี้ตีม
เสียขาวๆน่ะแม่ยายติ๋มเนี่ยแพงอยู่ข้างหลังเนี่ย
เดียวเห็นแม่ละก็เลยมาอันถ่ายย่อลัดทักแพงวัดอันเอ้า
ปาดพ่อย่างจากนี่มา ย่างจากรถมานี่6 นาที เต้นแม่ใส่นอ <laughs> สวัสดีค่ะ เอาเต้นด้วยเลย แม่ของเขาอยู่พุ่น
นั่นแหละเป็นนักเรียนจริง
ข้างหลัง ของแพงก็อยู่ข้างหลัง
ติดกัน
อยู่ใกล้กันเลย โอเควันนี้ฝนตกเราไม่กลัวแล้วสวัสดีครับ แม่ของเอามาไว้แม่ โอ้ว่าง ว่างไว้มอๆนี่ก่อนนี่ เออ ดี
อุ้ยดูร้อนแก่
<laughs> โอ้ มื้อนี้ก็ได้อยู่หม่องกว้างนะวะ
เอาวันนี้เป็นพิเศษ
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันบ่ได้กางเต็นท์มันเลยกว้างห้องหนึงนะนี่ 3 คูณ
พ่อ
ได้พิเศษเลย
ยาของหนูคนเดียว
พ่อ
4 คูณ 4
พ่อบ่ต้องไปนอนรถบัสแล้ว พ่อไปเอิ้นแม่มานอนนี่
มานอนนี่พ่อ
บักอย่างกว้างค่ะ
4 คูณ 4 เลย
อ๋อ อันนี้บ่ที่มันออกสนิม
แม่น
บ่ออกกันได้ซ้ำนี่ก็โอเคแล้วล่ะ
โอ้ ไคอยู่ ไคอยู่ ได้อยู่ บ่เป็นหยัง เฮ็ดดีอยู่นี่
แต่ว่าออก
ออกดีอยู่
มองหามันก็เอาอันนั้นปิดเอาแม่ เอาหางปิดเอา เออ
เอาแม่แม่มา
ป้าสมาดีแท้วะ โอ้ย อันนี้คือ อันไหนวะ เอาแสดงว่าลูกสาวเขาไม่ได้ออกมาให้
ชุดนี้เขิบมันเป็นสนิม
อันนี้คือของพี่หอม
เจ้าโทรตามมันเด้อแม่แม่ม โทรตามเอาเด้อสุดน่ะ โทรศัพท์เจ้าอยู่ไส อย่าว่าอยู่ในรถเด้อ ข่อยบ่ย่างได้ 2 กิโล
ก็ได้ใส่ดอก
เออ มื้อนี้คือที่กว้าง เพิ่นอยู่ใต้ศาลาพี่น้อง บรรยากาศดีค่ะ พร้อมจะหลับแล้วค่ะตอนนี้แม่ อุ้ย เปลนี่นอนดีวะ แม่สั่งแบบนี้วะ มันนอนดีมากเลยนะ มันไม่มีแต่ทิ่มตูด
เก็บง่าย
เก็บง่าย ยกเขาเลย แม่นฮุบเขา ค่ะพี่น้อง คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ค่ะ ถึงงานแล้ว